สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูกันว่าความรักของชาวราศีพฤษภที่อยู่ในทีมโสดนะ ต้องเป็นคนโสดเท่านั้นนะคะ ถึงจะดูคลิปนี้ได้นะคะ หรือไม่ก็ชาวส่อง แต่ถ้าอยากมาส่องเล่นๆก็ไม่เป็นไร มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภความรักในเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างค่ะชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะสำหรับดวงคนโสดในเดือนตุลาคมมาดูกันค่ะว่าความรักเป็นอย่างไรในภาพรวมก่อนเลยนะ ภาพรวมตัวตนของคุณค่ะ ได้ไพ่ The Empress นะคะ คือมันเป็นไพ่ของการที่กำลังศึกษาดูใจ หรือว่าเรียนรู้ใครบางคนอยู่ กำลังปรับความเข้าใจ กำลังปรับตัวซึ่งกันและกันอยู่ เหมือนมันเพิ่งเริ่มต้น แล้วเรากำลังปรับปรับตัวเข้าหากัน หรืออาจจะคบกันมาได้สักพักนึง แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน คืออาจจะคุยอาจจะสร้างความสัมพันธ์หรือสานความสัมพันธ์กันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ เพราะว่าไพ่ที่คุมไว้เนี่ยมันเป็นไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเนี่ยมันแปลว่าความสัมพันธ์มันมันก็ขยับขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เหนียวแน่นพอที่จะเป็นคู่รักกันได้แค่นั้นเอง คือทำความรู้จักกันมาระยะหนึ่ง และช่วงเดือนตุลาคมค่ะ เป็นช่วงของการที่กำลังปรับตัวเข้าหากัน เริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และปรับตัวเข้าหากันมากๆเลย และที่สำคัญค่ะ ในเดือนตุลาคมดูเหมือนว่ามีเรื่องที่ยอมไม่ได้อยู่บ้างนะคะ Ace of Swords แปลว่ามันมีทิฐิอยู่ในนั้น มีการไม่ยอมกันอยู่ในนั้น มีความรู้สึกว่ามันต้องแก้ไขปัญหา ชาวราศีพฤษภเองหรือคู่ของชาวราศีพฤษภอาจจะรู้สึกว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่มันควรจะแก้ได้แล้วมันน่าจะต้องแก้ และทำให้เกิดการไม่ยอมกันขึ้นมา การไม่ยอมกันเนี้ยเกิดจากการที่อยากให้แก้ไขปัญหา ต้องการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ และไพ่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ในสิ่งแวดล้อมที่กว้างๆอ่ะ บอกไว้ด้วยว่ามันเป็นไพ่ของ Knight of Cups ซึ่งมันแปลว่าการมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะ อยู่ในช่วงของการปรับตัว ทำความรู้จักกัน แล้วก็มีฝ่ายที่ไม่ยอมนะคะ และดูเหมือนว่ามีใครบางคนรู้สึกว่าใครอีกคนหนึ่งชอบหว่านเสน่ห์ และที่สำคัญไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Strength นะคะ ไพ่ The Strength เนี่ยมันบอกได้สองลักษณะค่ะ ไพ่บทสรุปแบบนี้แปลว่าคุณอาจจะเพิ่งตกหลุมรักและก็รักแบบโงหัวไม่ขึ้นด้วยในช่วงนี้ หรือสองคุณอาจจะมีความอึดอัดบางอย่าง ก็คือสิ่งที่อยากจะต้องสิ่งที่อยากจะให้อีกฝ่ายนึงแก้ไขปัญหานั่นแหละ คือสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดมากๆเลย มันอาจจะหมายถึงเรื่องของความที่บริหารเสน่ห์มากเกินไปก็เป็นไปได้นะ ไพ่บอกแบบนั้น เพราะฉะนั้นในคู่ไหนที่มีปัญหากันแล้วไม่ค่อยยอมกันบอกได้เลยว่ามันเกิดจากการที่บริหารเสน่ห์มากเกินไปนะ คนที่กำลังจีบกันถึงจะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่รู้สึกว่าอีกคนชอบบริหารเสน่ห์จังเลย นี่แหละมันจะทำให้อีกฝ่ายนึงไม่ยอม รู้สึกว่าจะจะต้องปรับปรุง มันก็เลยเกิดความอึดอัดกันขึ้น แต่ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้ในบางคู่อาจจะเป็นลักษณะที่พยายาม ศึกษาดูใจกันอยู่ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันอยู่ และที่แน่ๆมีใครคนนึงค่ะ ตกหลุมรักแบบโงหัวไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นชาวราศีพฤษภเองหรือว่าชาวสองนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วคนคนนั้นที่ทำให้คุณโงหัวไม่ขึ้น หรือว่าอยากจะแก้ไขปรับปรุงรู้สึกว่า มีเสน่ห์มากเกินไปละ <laughs> ทั้งหมดสองอย่างนะ มันอยู่บนพื้นฐานของความหลงเขาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย คือรักเขาชอบเขานั่นแหละถึงไม่อยากให้เขาบริหารเสน่ห์นะอ่ะโอเค มาดูกันว่าแล้วคนคนนั้นที่ทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกแบบนี้นะคะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่เหมือนนักบวชเลยอะเขาเฉยๆ เขานิ่งๆ หรือเขาอาจจะ แต่งงานช้า เขามีแนวโน้มที่จะแต่งงานช้าสูงมากนะคะ และเขาก็อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภเองด้วย คือพฤษภอาจจะทำความรู้จักกับพฤษภเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มีลักษณะแต่งงานช้ากว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่ก็โสดมานาน และที่สำคัญค่ะ เขาไม่ค่อยแสดงออกอะไรเลย เขาเฉยมากเลย เขาเป็นคนเฉยๆ แต่ว่าเขาเป็นคนคิดมากค่ะ เพราะไพ่บทสรุปได้ไพ่สิบไม้เท้า แปลว่าเขาค่อนข้างคิดมาก เขาเป็นคนเฉยๆ แต่ในความเฉยนั้นน่ะเขาก็มีทัศนคติหรือความคิดที่ดีๆทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความคิดดีจังเลย เขามีอะไรดีๆในตัวในความคิดเข้ากันได้ ระหว่างคุณกับเขาความคิดมันไปทางเดียวกัน แล้วมันทำให้ทัศนคติตรงกัน และทำให้หลายๆอย่างมันค่อนข้างลื่นไหลไปด้วยกันได้นะคะ และที่สำคัญเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้นะ ถึงแม้เขาจะเฉย แต่เขาเป็นคนสู้ สู้ทุกอย่าง สู้ชีวิต ไม่ว่าเขาต้องการที่จะทำอะไร เขาจะพยายามทำมันอย่างเต็มที่ นี่คือลักษณะพิเศษของเขานะ คือเฉย แต่ถึงเวลาสู้คือสู้เต็มที่ ไฟท์ให้ตัวเองเต็มที่ ทุกอย่างทุกสิ่งเขาต่อสู้ด้วยตัวของเขาเองแบบเต็มที่แบบถ้าคือไม่ยอมก็คือไม่ยอมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาอาจจะห่างหายไปจาก ที่ใดที่หนึ่งนานแล้ว แล้วก็เพิ่งกลับมาอาจเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะอยู่รอบตัวคุณแล้วเขาเพิ่งกลับมา หรือเขาอาจจะไปที่ไหนมานานมากแล้วเขาก็กลับมาหรือไม่ก็ หรือไม่ถ้าเขากลับมาแล้ว หรือไม่เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอ่ะกลายเป็นว่าคนรอบๆข้างรู้สึกยินดีที่เขาได้เข้ามา ยินดีที่มีเขาเข้ามาจีบคุณ เข้ามาคุยกับคุณ หรือยินดีที่เขาเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคนคนนี้มีเมตตามหานิยมอ่ะ คือคนรอบข้างอ่ะจะรู้สึกชื่นชมเขา รู้สึกต้อนรับเขา รู้สึก รู้สึกดีกับเขามากเป็นพิเศษ รู้สึกได้รับการยอมรับ เรียกว่าเขามีเสน่ห์มหานิยมกับคนรอบข้างของคุณเอง หรือว่ากับทุกที่ที่เขาไป นี่คือลักษณะของเขาอะนะคะ เขาและเธอคนนั้นน่ะนะ อ่ะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีพฤษภอะ ถ้าชาวราศีพฤษภไม่อยากจะโสดแล้วในเดือนตุลาคมจะต้องทำอย่างไร ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภโสด เพราะว่าเก็บความเจ็บช้ำน้ำใจเอาไว้เยอะเก็บความเสียใจเกี่ยวกับความรักเอาไว้เยอะเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภก็เลยโสด คือเหมือนกับว่าความเสียใจหลายๆอย่างที่เคยประสบพบเจอมามันยังอยู่ในความทรงจำของคุณ คุณเลยโสดนะชาวราศีพฤษภ แม้ช่วงนี้คุณจะติดต่อกับ ติดต่อกับผู้คนมากมายมาก บอกว่าชาวราศีพฤษภตอนนี้ทำงานที่ต้องเจอผู้คนเยอะ หรือติดต่อประสานงานทางออนไลน์ หรือทางโทรศัพท์ หรืออะไรก็ตามอะคุยกับคนเยอะมากในช่วงนี้ แล้วก็ยังโสดอยู่ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก่งสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ คือทำงานเยอะมากติดต่อคนเยอะมากทำหน้าที่แทนคนอื่นได้หมด ใครใช้อะไรทำได้หมด ไม่ใช่หน้าที่ตัวเองก็ยังทำและยังโสด เพราะเก็บความเสียใจไว้เยอะมุ่งไปที่งานนั่นเองนะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้เป็นแบบนี้ แต่ที่สำคัญค่ะเกี่ยวกับความรักทำอย่างไรถึงจะไม่โสด ไพ่บอกว่าคุณเจอนะ ความรักคุณตกหลุม คุณตกหลุมรักบ่อยมาก หรือคุณอาจจะทำให้คนอื่นตกหลุมรักคุณได้บ่อยมาก แต่ทุกครั้งที่มีความรักในช่วงนี้มันรู้สึกว่าเป็นความรักที่ต้องเลือก คือมันดูไม่ค่อยจริงจัง มันอาจจะรู้สึกว่ายังฉาบฉวย พอ ต่างฝ่ายต่างตกหลุมรักกันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอีกคนไม่ว่างอีกคนต้องเลือกอะไรแบบเนี้ยคือสรุปง่ายๆมันยังไม่ลงตัวมันเหมือนเป็นความรักที่ชอบนะ แต่มันยังไม่ใช่สักทีคุณเจอแต่ความรักแบบนี้มันเลยยังพัฒนาต่อไม่ได้มันทำให้คุณยังโสดต่อแล้วคุณก็ยังสนใจเรื่องงานแล้วก็เก็บความเสียใจในอดีตไว้กับตัวเองคุณก็เลยยังโสดนะความรักถ้าคุณจะมีมีได้แต่คุณรู้อยู่แล้วว่าความรักที่เข้ามาในตอนนี้มันไม่ยั่งยืนแน่ๆคุณก็เลยเลือกที่จะโสดนะชาวราศีพฤษภถ้าจะมีก็มีได้เลยแต่มันไม่ค่อยยั่งยืนคุณก็เลยคิดว่าไม่มีดีกว่าเอาแบบชัวร์ๆแล้วมีทีเดียวเลยดีกว่านะชาวราศีพฤษภรู้สึกแบบนี้เลยยังโสดต่อไปจ้าอ่ะงั้นมาดูต่อค่ะว่า แล้วคนที่เข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมอ่ะเขาชอบอะไรในตัวของชาวราศีพฤษภนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะไพ่บอกว่าคุณเป็นคนสนใจงานเห็นไหมไพ่เกี่ยวกับการทำงานขึ้นมาอีกแล้วชาวราศีพฤษภทำงานทำงานทำงานและที่สำคัญทำงานเก่งด้วยเพราะเป็น The Star ค่ะเป็น The Star แปลว่าคุณทำงานได้ดีทำงานได้เก่งคุณเป็นตัวหลักของงานคุณเป็นคนสำคัญของการทำงานนั้นๆเวลาที่คุณทำงานคุณดูมีเสน่ห์มากสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเห็นคุณทำงานแล้วคุณเก่งขนาดนี้ในด้านของงานและเป็นคนสำคัญขนาดนี้ ชาวราศีพฤษภคะมันมีเสน่ห์มากในช่วงเดือนตุลาคมมันทำให้คนตกหลุมรักคุณมีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วยเห็นไหมมันทำให้คนตกหลุมรักคุณง่ายๆเห็นไหมคะบอกแล้วว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าถ้าอยากมีความรักจริงๆมันก็มีได้เพราะมีการตกหลุมรักบ่อยมากเจอคนที่รู้สึกถูกใจบ่อยมากแต่มันยังไม่ใช่จริงๆสักทีแต่ข้อเสียค่ะซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้เวลาที่คุณเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักเมื่อมันถึงความทางตันเกี่ยวกับความรักสิ่งที่คุณทำเป็นอันดับแรกค่ะชาวราศีพฤษภ คุณเดินหนีไปทั้งๆที่ยังรักคุณเศร้าคุณนอยแล้วคุณก็เดินหนีหายไปเลยเนี่ยคือคุณชาวราศีพฤษภและเนี่ยมันยังทำให้คุณเป็นโสดอยู่เขาชอบนะเขาชอบที่คุณเก่งเขาชอบจนทำให้เขาตกหลุมรักเลย แต่คนที่เข้ามาเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะเวลาจะเอาจริงทีไรแล้วมีปัญหาคุณเดินหนีหายไปเลยนี่คือสิ่งที่ชาวราศีพฤษภเป็นในเดือนตุลาคมนะคะอย่างไรก็ตามขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้จิ๊บ